สวัสดีค่ะ เมื่อเวลา 7 นาฬิกา ในวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังด้านหน้าอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ทรงบาตรพระสงฆ์จำนวน 16 รูป เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ 2568 โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ แพทย์ พยาบาล บุคลากร โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และประชาชนทั่วไป เฝ้าทูลละอองพระบาท รับเสด็จ และร่วมใส่บาตรแด่พระสงฆ์จำนวน 100 รูป จากวัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร วัดจักรวรรดิราชาวาส วรมหาวิหาร วัดหัวลำโพง พระอารามหลวง วัดพระยายัง วัดบรมนิวาสราชวรวิหาร ในบริเวณพิธี นอกจากนี้นายเตชะบุญนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายของขวัญ และรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชาย สิทธิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย และคณบดี คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปฏิทิน ประจำปี 2568 และการ์ดอวยพรปีใหม่ จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ปี 2568 แก่บุคลากรสภากาชาดไทย ตลอดจนประชาชนที่เฝ้ารับเสด็จ เพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดทั้งปี ความว่าเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่า และต้อนรับปีใหม่ ปีงู ก็เขียนไว้ว่า งูของเราไม่ใช่งูตกกระได เราเป็นงูขึ้นกระได เพราะว่าชีวิตของเราต้องดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ตกกระได ซึ่งใครๆก็พากันตกบ่อยๆ แล้วก็ตกไม่ดี ต่อไปนี้เราก็จะไม่ตกกระไดแล้ว แล้วก็ค่อยๆขึ้น แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี ขอให้ทุกๆท่าน ผู้ปฏิบัติงานสภากาชาด และญาติมิตร ผู้ที่ช่วยเหลือทำการงาน และทำสิ่งที่เป็นกุศล เป็นเรื่องที่มีประโยชน์ต่อครอบครัว ต่อตัวเอง ต่อสาธารณชนมาโดยตลอด ก็ขอให้บุญสิ่งที่ดีๆ ที่ทำมานี้ มาดลบันดาลให้เวลาปี 2567 ที่เหลือ และต่อด้วย 2568 นั้น เป็นกุศลส่งให้ท่านได้พบแต่สิ่งที่ดีที่ชอบใจ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง ทั้งกายทั้งใจต่อไป จนสิ้นปี ก็จากงูต่อด้วยม้าก็ดีไปหมดทุกๆปี ก็ขอให้เป็นกำลังใจแก่ทุกๆท่าน และขอบคุณที่ช่วยเหลือกันมาตลอด แล้วก็ทำให้รู้สึกมีความสุขเช่นกัน ที่มีผู้ที่ช่วยเหลือและร่วมกันทำงาน ก็ขอบคุณ ขอให้โชคดี ให้มีความสุข